การเลี้ยงแพะแบบปศุสัตว์อินทรีย์ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของนายอัคระ ธิติถาวร เกษตรกรชาวจังหวัดภูเก็ตวัย ห้าสิบสี่ ปี ผู้มีประสบการณ์ในการทำงานในภาคการเกษตร ยี่สิบ ปี โดยในอดีตเคยทำงานในบริษัทเอกชน แต่มองว่าเป็นอาชีพที่ไม่ก่อให้เกิดความยั่งยืน จึงหันกลับมาประกอบอาชีพเกษตรกรรมในพื้นที่ของตนเอง เริ่มจากการปลูกพืชผักอินทรีย์และเลี้ยงแพะเพียงสิบกว่าตัว เพื่อนำมูลแพะมาทำเป็นปุ๋ยแต่ต่อมามองว่าการเลี้ยงแพะสามารถประกอบเป็นอาชีพได้ จึงปรับเปลี่ยนอาชีพหลักมาเป็นการเลี้ยงแพะนม นายอัคระได้ทำการปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์แพะนมด้วยตนเอง จากการผสมข้ามสายพันธุ์ระหว่างพันธุ์แพะนมพื้นเมือง กับพันธุ์แพะนมต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีจนได้แพะนมพันธุ์ดีที่ให้ผลผลิตสูง ให้น้ำนมเฉลี่ย สอง ลิตรต่อวันต่อตัว และให้น้ำนมได้นานถึง สองร้อยสี่สิบ วัน โดยใช้แนวทางการเลี้ยงแพะนมเชิงอินทรีย์ พึ่งพาปัจจัยการเลี้ยงแพะในท้องถิ่น ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการเลี้ยงแพะแทนการใช้เทคโนโลยีชั้นสูง และมีการค้นคว้าวิจัยทดลอง การใช้สมุนไพรในการดูแลสุขภาพสัตว์ แทนการใช้สารปฏิชีวนะจนประสบผลสำเร็จ ฟาร์มของนายอัคระมีพื้นที่ประมาณ ห้า ไร่เศษ มีแพะที่เลี้ยงประมาณ เจ็ดสิบ ตัว เป็นรูปแบบการทำฟาร์มที่เกษตรกรสามารถนำไปทำได้จริงในพื้นที่ และสามารถเป็นต้นแบบในการประกอบอาชีพเสริม เพื่อช่วยเสริมรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกยางในช่วงราคายางตกต่ำ น้ำนมที่ได้นำมาผลิตเป็นนมแพะพาสเจอไรส์ซึ่งได้รับการรับรอง จี เอ็ม พี และ อย.ในชื่อ นมแพะพรุจำปา จำหน่าย นายอัคระได้เผยแพร่สายพันธุ์สู่เกษตรกรที่สนใจ ทั้งการเป็นวิทยากรบรรยายเรื่องการเลี้ยงแพะนมเชิงอินทรีย์ตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงเปิดฟาร์มเป็นศูนย์เรียนรู้แก่เกษตรกรผู้ที่สนใจ ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศได้เดินทางมาศึกษาเยี่ยมชม และเป็นที่ปรึกษาเครือข่ายเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะ แกะแห่งประเทศไทยที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วประเทศ จากความทุ่มเทในการประกอบอาชีพจนประสบผลสำเร็จจึงทำให้นายอัคระได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพเลี้ยงสัตว์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัลสัตวบาลดีเด่นจากสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีได้รับการบรรจุชื่อในนามานุกรมผู้เชี่ยวชาญด้านปศุสัตว์ไทย ผู้เชี่ยวชาญด้านการเลี้ยงแพะ จากสมาคมสัตวบาลแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นต้น จากประวัติและผลงานทั้งหมดนี้ นายอัคระ ธิติถาวร จึงได้รับการคัดเลือกเพื่อเสนอชื่อเป็น ปราชญ์เกษตรของแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สาขาเกษตรดีเด่น